ยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพทเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะวันนี้ day off ก็เมื่อกี้เพิ่งไปยิมมา
อ๋อเหรอโอเค สัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหมบริษัท private jet
ก็ยังไม่รู้ผลค่ะยังไม่ยังไม่
ยังไม่รู้ผลอ่าเขายังสัมภาษณ์ไม่ไม่เอ่อไม่ครบทุกคนเลยใช่เขาเรียกสัมภาษณ์เยอะเขายังไม่ได้ฟันธงรับเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็เอ่อจดทุกคนแหละว่ายังไงก็คือถ้าสมมุติว่าโดนเรียกสัมภาษณ์รอบต่อไปเนี่ยก็อาจจะหลายคนอยู่เพื่อที่ว่า กรองอีกทีไม่ได้ว่ากรองแค่ชั้นเดียวอะกรองหลายคนแล้วก็เพื่อแบบเลือกอีกทีหนึ่งนะคะก็รอลุ้น
ปกติเขารับคนเดียวเหรอคะ
ไม่มันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าอาจจะสองคนมันแล้วแต่ว่าเขาซื้อเครื่องใหม่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าซื้อเครื่องใหม่ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วว่าเครื่องไหนอะไรเงี้ยแต่กูคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องกลาง
หรือ
อืม
อืม
นะคะเออแล้วก็บริษัทนี้ก็รับบ่อยอยู่แล้วก็รอลุ้น
ก็คือตอนที่เรามาเตรียมกันก่อนที่จะถึงเวลาสัมภาษณ์ สิ่งที่ครูยิ้มเตรียมให้ก็คือเพราะว่าเหมือนครูยิ้มแบบไปสัมภาษณ์เป็นคนสัมภาษณ์ด้วยซ้ำ
จริงเหรอเพราะอะไรมัน
คำถาม เป๊ะหมดเลยค่ะคำถามเป๊ะแบบ
เป๊ะหมดเลยเหรอ
เป๊ะเป๊ะหมดเลยอืมที่ที่ครูยิ้มบอกนี่คือเป๊ะหมดคืองงแบบ หน้าครูยิ้มคือลอยขึ้นมา
จริงเหรอ
เป๊ะมากใช่ค่ะเป๊ะมากคือ งง ซึ่งใช่
เออ คือเป๊ะเลยใช่ไหมไม่มีอะไรแบบนอกเหนือหรือมันมีอะไรนอกเหนือจากที่ที่ครูเตรียมให้ไหม
นอกเหนือไหมมีมีแค่ประมาณแค่หนึ่งถึงสองคำถามค่ะ
แค่นั้นเอง ซึ่ง
ใช่
หนึ่งถึงสองคำถามนี่มันเป็นคำถามที่ที่ก็อยู่ในในสิ่งที่ครูเตรียมให้ได้ไหมแบบ apply กับที่เราเรียนมาได้ไหม
ใช่ค่ะเอ่อเตรียม catering อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ติวแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ครูอะสอนสอนในคลาส
มาอยู่แล้ว เออเออเออเหรอแต่นอกนั้นก็คือเป๊ะมากเลยใช่ไหมงงเลยอ่ะ
เป๊ะมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็คือเราเรามาทวนกันตอนที่ก่อนที่แพทจะสัมภาษณ์ประมาณสองสามชั่วโมงประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เหมือนคุยว่า บอกเลยว่าต้องอย่างนี้นะต้องเพราะว่าตอนแรกสิ่งที่แพทตอบก็ยังแบบยังยังปิดไม่มิดอะไรเงี้ยนะคะแต่คุณยิมก็เหมือนว่าเออเราให้ให้ให้ปิดให้ทุกทุกรูไม่ไม่ให้แบบว่ามีช่องโหว่
อืม
แน่นอนค่ะสัมภาษณ์ครั้งแรกตื่นเต้นมาก
อ่ะอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมประสบการณ์สัมภาษณ์ของ private jet
Private jet ใช่ค่ะซึ่งมันแตกต่างกับ commercial มากๆค่ะคือคือสำหรับ commercial คืออย่างคำถามหรือว่าคำตอบอะไรเงี้ย เหมือนมากันเอ่อคนละโลกอะค่ะ
คนละโลกค่ะ
คือต้องมาเรียนกับครูยิ้มเพราะว่าถ้าไม่เรียนกับครูยิ้มคือคือก็ไม่รู้ว่า จะตอบยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าคำตอบที่ต้องตอบให้ให้เหมาะกับงานเนี้ย มันไม่ใช่แบบ commercial อะ
อ่าแล้วคือแล้วคือคำตอบที่ที่คุณแพทตอบครูเนี่ยมันเป็นคำตอบของคนที่เราเรียนกันมาด้วยอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เรียนอ่ะคือมันยิ่งไม่มีไอเดียเลยใช่ไหม
เออ ไม่มีทาง บอก เลยถึงแม้จะมีประสบการณ์บินมาแบบ
No way.
อืมแล้วอย่างแล้วบวกกับถ้าเกิดคนที่ไม่มีประสบการณ์นี่คือ
เออ จบเลย
มันไม่มีทางตอบเนี้ยได้อะ
มันไม่รู้จะเอาอิน
งงนะ
ไม่รู้จะเอาอินพุตไหนมามาตอบมาพูดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
คือขนาดขนาดแพทเรียนแล้วเงี้ยแพทก็ ยังจะต้องมาแบบเออมา
เกาอีกเลยนะ
มาทวนอีกใช่ขนาดเรียนแล้วแล้วก็แล้วก็เป็นแอร์แล้วด้วยสองสายอย่างเงี้ยยังต้องมาเรียนกับครูเลยอะแล้วถ้าคนที่ไม่เคยเป็นแอร์นี่
เออ
อืม
เหรอแต่เห็นบอกว่าตอนจบนี่เขาก็มีรอยยิ้มให้เราด้วยใช่ไหม
เพราะว่าเขาเขาถามว่าเออมีอะไรจะถามไหมอะไรอย่างเงี้ย
ให้แนะนำว่าถามอะไรไปเหรอหรือไง
คือ คือตอนนั้นเหมือนเราเราเราเหมือนอยู่ในช่วงที่ทุกอย่างมัน มึนๆงงๆแล้วก็ตื่นเต้น อาการมันบอกไม่ถูกคือคือมันไม่ค่อยปกติเราก็เลย ในหัวเราก็แค่อยากรู้ว่าแบบว่าลูกเรือคนไทยอ่ะมีมีด้วยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ถามคำถามนี้ไป พอถามปุ๊บเขาเขาเขาก็ยิ้มอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็บอกว่ามี
ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่อ่านไม่ยิ้มเลย
อ่าเหรอแล้วเขาก็บอกว่ามีแล้วเขาก็ยิ้ม
ใช่เขาใช่ค่ะว่า yes แล้วเขาก็ยิ้ม
เออแล้วนักเรียนคนนั้นก็นักเรียนครูเองแหละคนไทยคนนั้นอ่ะ ครูบอก
อื ม
เออเออนักเรียนคนที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันก็คือนักเรียนของครูที่ได้งานของที่นี่
อ่าฮะ
ยิ้มใช่ไหมอืมโอเค
ค่ะค่ะใช่
ก็รอลุ้นแหละลุ้นแหละถ้าเกิดสมมติเขายิ้มให้เรามันก็อย่างน้อยมันก็เป็นสายที่ดีมันก็เป็นสายที่ดีที่เขาว่าเขาก็น่าจะชอบเราแหละครูว่า อืม
ยิ้มตอนจบ
แล้วสัมภาษณ์นานไหมอ่ะ
ประมาณสิบนาสิบสิบนาทีไม่ถึงสิบห้านาทีค่ะ
อ่า ทุกโดนทุกคนจะประมาณนี้หมดทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องหน่อยไม่ต้องคิดว่าทำไมฉันดูสัมภาษณ์นานเอ่อน้อยทำไมปกติ average สัมภาษณ์มันต้องแบบครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำสิอันนี้เขาต้องไม่ชอบเราแน่เลยไม่ใช่บริษัทนี้เขาจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ถ้าเกิดสมมติได้ผ่านรอบนี้เราต้องไปรอบหน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นเออเนาะวันนี้ลองพูดให้ฟังหน่อยว่าเออเรียนกับครูแล้วรู้สึกว่าได้อะไรบ้าง
อืม เรียนกับครูยิมก็คืออย่างแรกเลยคือได้ความรู้เกี่ยวกับ private jet เพราะว่าตอนแรกที่เรียนเนี่ย
อืม
ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ private jet เลยแบบศูนย์นะคะ
อืม
ศูนย์นะซึ่งครูยิมก็สอนแบบเนื้อหาทุกอย่างรายละเอียดแบบเจาะลึก detail ก็คือต้องมีการบ้านให้เตรียม catering
แล้วมันก็ได้เอามางัดมาใช้ในการสัมภาษณ์จริงๆอย่างที่ครูเคยพูดเสมอถูกไหม
ยิมก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือแพทก็ ไม่ส่งกันบ้านบ้างอะไรบ้างแต่แต่ คือมันจำได้แต่มันก็มีไอเดียว่า
คือ คือคุณแพทเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรียนเรียนขาดขาดเนาะเรียนเรียนหายหายหายไปเลยแล้วก็กลับมาคือมันไม่ได้เรียนต่อเนื่องอ่ะอ่ะคุณแพทอ่ะต้องต้องยอมรับ
ใช่ ถูกต้องไม่ไม่หายแบบว่าสองสามเดือนหายไปเป็นปีแล้วอยู่ดีก็โผล่มา
แล้วก็โผล่มาแล้วก็หายไปอีกโผล่มาให้ครูเห็นหน้าครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปอีกยาว
แล้วก็หายไป แล้วก็ โอ้โห
แล้วก็อีกปีหน้ามา เราจะเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเพราะว่าช่วงที่ไหนกับคุณยิ้มตอนนั้นคือเหมือนเหมือนแพทเอ่อเพิ่งออกจากกลับมาอยู่เมืองไทย คือตอนแรกอ่ะแบบ เออเราเราก็กลับมาเรียนโทแล้วก็มาทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งพอเราทำเรารู้สึกแบบมันไม่ใช่แล้วคือเราก็อึดอัดมากแบบ
อ่า
เรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเราอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราเล่น Facebook แล้วก็เห็นเพจครูยิ้มแบบ pop up ขึ้นมาแล้วก็เฮ้ย private jet หรอแบบยังไงน่าสนใจจังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมีการ interview กับครูยิ้มก่อนนะคลาสแรกว่าครูยิ้มก็จะจะสกรีนดูว่าแบบเออเราสามารถแบบ
ไปต่อได้ไหม
จะเป็น ไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเออแพทก็เห็นปุ๊บแพทก็นี่เลยค่ะจองเลยอะไรเงี้ยกับคุณโบ
คอร์สอ่าอ่าแล้ว
ใช่แล้วก็
อะไรเป็นตัวตัดสินใจว่าเออลง
คือมันมี sense เลยว่าเนี่ยครูยิ้มมันจะเป็นจะเป็นคุณครูที่จะเป็น mentor ที่ดีของเราได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ของครูยิ้มเองนะคะแล้วก็จากแบบการพูดคุยคือครูยิ้มจะมีความเข้าใจ
อืม อืม
เข้าใจความเป็นเอ่อมนุษย์เหมือนครูยิ้มสามารถที่จะแบบเจาะได้ว่าคนเนี้ย
ให้คำแนะนำ
มีจุดเสียข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยจะมีข้อเด่นอะไรเหมือนครูยิ้มก็จะแบบ
จะพูดให้เห็นภาพชัดได้เลยใช่ไหม
ใช่เห็นใช่ใช่ใช่
อืม
คือคือ sense เราจะรู้เองว่าเนี่ยโอเค เราสามารถเรียนกับครูท่านนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ครั้งแรกเราก็รู้สึกเลยว่าเนี่ย ต้องเรียนกับครูยิ้มอืม
อืมแล้วพอได้เรียนแล้วรู้สึกไง
ไม่ผิดหวังค่ะคือ ตอนที่จำได้เลยนี่ตอนที่เรียนกับครูยิ้มช่วงแรกๆอะไรเงี้ยคือเหมือนเราก็แบบติดลบศูนย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยครูก็แบบว่าค่อยๆปูให้เหมือนแบบ
อืม
A B C นะแบบค่อยๆครูอธิบายให้ให้แบบเออให้เห็นภาพให้เข้าใจจริงๆเหมือนแบบให้ไม่ใช่
แล้วมันจำได้ใช่ไหมพอเข้าใจจริงๆมันมันไม่ต้องจำไงมัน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 อยู่ในหัวเรา
ถูกต้องค่ะถูกต้อง คือขนาดขาดไป <laughs> เป็นปีสองปี
ไม่ต่อเนื่องเลยใช่ไหมแล้วคุณจำได้ว่าเวลาที่เราเจอกันเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ เออเวลาเรามีปัญหาชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ก็จะนัดนัดเข้ามา
ใช่ใช่ แล้วครูยิ้มอ่ะจะเป็นคนที่รับฟังหนึ่งปี
ไม่หรอกแต่ครูเข้าใจไงว่าคือถึงเรากลับมาแล้วถ้าถ้าเกิดครูอัดอัดอัดเรียนอ่ะมันมันไม่เข้าหัวหรอกเพราะฉะนั้นครูต้องพยายามทำให้เราแบบเอ่อฟรีก่อนอ่ะ
ใช่
relax ก่อนอ่ะพร้อมที่จะเรียนจริงๆอ่ะ
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งเราก็รู้ตัวเองด้วยเรารู้ตัวเองเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืม
จนแบบ ตอนนั้นก็เราก็แบบว่า อืมคือใจเราเราก็อยากไป private jet ตั้งนานแล้วแหละแบบอะไรเงี้ยแต่คือเหมือน เราเรารู้ว่ามันยังไม่พร้อมแบบแบบ mental เราคือมันยังไม่พร้อมเลยอะไรเงี้ยแต่เราใจเราอยากไปแต่ตรงเนี้ยไม่พร้อมมันขัดแย้งไงคะมันขัดแย้งมาก
ใช่ใช่ มันมันพูดมันเรียนอะไรไปมันไม่เข้าหัวหรอกมันต้องมันต้องฟัง
ซึ่ง มันไม่เข้าอ่ะการบ้านอะไรก็ไม่ส่ง <laughs> คือรู้ตัวเลย
<laughs>
คือครูยิ้มเหมือนคือไม่ใช่แค่เป็นแบบคุณครูนะคะใช่เวลาครูยิ้มให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยเออเหมือนเป็นพี่สาวแบบคนหนึ่งเลยที่
อืม
ที่เหมือน
ที่หวังดีและจริงใจไหม
ที่หวังดีกับน้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่รู้รู้สึกได้อะรู้สึกได้มากๆแล้วก็
อืมอืม
ค่ะ ขอบคุณครูยิ้มมากค่ะ
ดีใจแล้วก็ยินดีแล้วก็แบบ happy มากๆที่ที่
อืม
แพทแบบ รู้สึกแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออครูสอนหรือเออคำแนะนำทุกอย่างเนี่ยมันมีประโยชน์เอา
ค่ะ อืม
เพราะว่าครู
มากมาก
ดีจริงๆเออแล้วอยากให้คุณแพทได้ดีพูดมาตั้งแต่
มาก
พูดเสมอว่าเราเป็นคนมีทุนที่ดีมีสวยหน้าตาดีแล้วเราไว้ดีเรา personality น่ารักนิสัยดีแต่บางทีเราไปเจอกับ environment ที่มันไม่น่ารักซึ่งตรงเนี้ยเรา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  control ไม่ได้ แต่เราสามารถจะ control ตัวเองได้ถูกไหมว่าเราจะวางตัวยังไงเราจะดีลกับผู้คนยังไงเราจะต้องมี mindset ที่ strong ยังไงหรืออะไรแบบเนี้ย
เรื่อง mindset สำคัญคือครูยิ้มก็เนี่ยนะคะคือสัมผัสได้เลยว่าครูยิ้มแบบ ถ่าย energy mindset แบบแบบพลังบวกเนี้ยมาให้มาให้จริงๆอืม
อืม
ซึ่ง ซึ่ง
มันสำคัญใช่ไหม
ไม่ได้ หาได้ง่ายๆเลยอ่ะแบบว่าคนที่จะมีแบบ
เอ็ม
พลังบวกแบบนี้แล้วก็ส่งต่อให้ผู้อื่นแล้วแล้วมันได้รับ มันไม่มันมันมันไม่ใช่แค่ได้รับแบบผิวผิวเผินนะคะคือเหมือนมันส่งมาแบบ
อืม
มันทัช
อืม
อือฮึ
แล้วรู้สึกว่าตอนนี้เราดีขึ้นหรือยังเราเราเรา
ซึ่ง มากมากค่ะคุณหญิง
มากมากโอ้ยดีใจฟังฟังอย่างนี้ก็แบบ ชุ่มชื้นหัวใจเลยนะจริงๆเออ
มากคือ
strong ขึ้นเลยใช่ไหม strong ขึ้น
มากมากคือเรารู้สึกว่าโอเคเหมือนเหมือนเราแบบ manage หลายหลายหลายอย่างได้เพราะว่า หลังจากที่พอแพทแบบเปลี่ยนงานที่เมืองไทยใช่ไหมคะสองงานแล้วเราเรารู้สึกว่าไม่ได้ละงานออฟฟิศมันไม่ใช่ของเราจริงๆคือเหมือนมัน
อืม
confirm แล้วว่าแบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยจน จนเราก็มีโอกาสกลับมาบิน commercial อีกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพอเรากลับมาบินปุ๊บเรารู้สึกแบบเนี่ยแหละเราว่าไลฟ์สไตล์เราอะคือต้องบิน
ตอบโจทย์อืมนี่คือเรา
ต้องต้องต้องบินใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นคนแนวแบบทำงานออฟฟิศที่ได้
ก็พอ ไม่ได้แบบว่าวันหยุดแล้วก็
ต้องมองนาฬิกาเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักที
โอ้โหขนาดวันหยุดเราอย่างเงี้ยลูกค้าเราต้องยังต้องโทรหาลูกค้าอะไรเงี้ยซึ่ง วันหยุดเราเราก็ต้องการหยุดอ่ะ
ทั้งทางที่จริงๆอ่ะต้องบอกนะว่าตอนที่คุณแพทได้งานที่เมืองไทยอ่ะเป็นงานที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะทำอยู่ในตำแหน่งของคุณแพทด้วยซ้ำแต่พอเราได้เข้าไปทำจริงอ่ะมันไม่ได้ว่าสวยหรูหรือ
มันไม่ตอบ
happy อย่างที่ที่คนภายนอกมองเข้ามาถูกไหม
ถูกต้องมัน
อืมอืม
แต่แต่ว่าถ้าคนที่เขารักงาน อย่างเป็นเซลล์อะไรจริงๆเขาอาจจะชอบก็ได้อะไรเงี้ยแต่เรา
วง
เราพอเรา
เป็นเซลล์เซลล์แบบกับ luxury เลยกันนะพูดเออซึ่ง
luxury brand เราไม่ได้เข้าง่ายๆด้วยนะ
อาจจะ
เออเราก็ได้แบบ
ไม่ได้เข้า ได้ด้วยเออแล้วแต่ you สามารถเข้าได้อ่ะเออนะ you สามารถแบบว่าผ่าแบบผ่าน
อืม
interview ทุกอย่างผ่านไปแกไปได้แต่ว่ามันก็อย่างที่ครูบอกแหละว่า
ใจเรานั้นอะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเออแต่ก็
ใจเราไม่อยู่ตรงนั้น
ถือว่าถือว่าครูก็ happy แล้วที่วันนี้เราเราดีขึ้นกว่าตอนตอนนั้นเยอะมากแล้วก็แล้วก็ happy ด้วยที่วันนี้ก็มาแบบ private jet ก็ได้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะถือว่า
อืม
ไม่ต้องคาดหวังว่าแบบได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าเป็นประสบการณ์มันครั้งแรกถูกไหมเดี๋ยวมันจะต้องมีครั้งไปครั้งต่อไปครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นและยิ่งเรารู้ตัวเองด้วยว่าครูยิ้มมันครั้งแรกอะหนูตื่นเต้นมากๆเลยไม่เป็นไรดีแล้วแหละเราต้องไปหลายๆที่เพื่อที่จะทำความคุ้นเคยให้เราแบบหายตื่นเต้นหายอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็อย่างที่
ถูกต้อง ซึ่งวันที่สิบ สิบเก้าค่ะวันที่สิบเก้านี้ก็จริงๆมีเอ่
มีอีกที่หนึ่ง
อมี
ถ้า
ที่หนึ่งไปสัมภาษณ์ที่ดูไบแต่ว่าเราก็เหมื
เป็น private jet
อนออกค่าใช้จ่าย
อ่าแต่บริษัทนี้บริษัทนี้อ่าเขาไม่ได้เขาเขาให้ออกค่าใช้จ่ายเองหมายถึงว่าถ้าอยากจะมาสัมภาษณ์ก็ต้องจ่ายค่าตั๋วเองอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ไปเจ๊เหมือนกัน ประมาณ
เออเออแต่ว่าอ่ะตอนนี้เราอยู่แบบตะวันออกกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าถ้าเราจะลงทุนแบบซื้อตั๋ว low cost ครูว่าหรือสิบเปอร์เซ็นต์ครูว่าน่าจะโอเค
ง่ายๆค่ะง่าย
เออ เพราะฉะนั้นโอกาสมาเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่ครูบอกแหละบางคนนะเขาบอกว่าหนูอยากเป็น แอร์ Private Jet แต่ว่าถ้าเกิดสมมติได้ Commercial Airline ก่อนเอาไหมครูบอกเอาสิเอาก่อนเลยเพราะบางทีอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้รู้ว่ามันมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเวลาสมมติเจอบริษัทที่เขาแบบให้
ๆอืม
walk in แต่ต้องไปที่ base เขา you มี benefit ของ airline ที่จะซื้อตั๋วสิบเปอร์เซ็นต์อะไร
ใช่
ให้มัน
อืม
มันมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะอืม
ใช่
อืมก็
มีโอกาสคว้าต้องคว้าไว้ก่อนว่า
เออ อย่างอย่างที่บอกแหละว่า
อื
ไปเถอะนะถ้าถ้าเราแบบสามารถ manage ได้เราไม่ติดบินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วที่
อฮึ
คือ เราไม่สามารถรู้ได้เลยเกิดเราได้งานนี้ขึ้นมา เราจะได้รู้เลยว่าเออเราตัดสินใจไม่ผิด
อือหือ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกที่จะไม่ไปอย่างเงี้ยเราวันหนึ่งอาจจะมา regret ก็ได้รู้งี้รู้งี้ฉันนี่ดีกว่าเอาเวลากลับมาไม่ได้ละอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นครูก็เห็นด้วยที่ที่ที่ตัดสินใจแบบนี้เนาะพูดถึงเรื่อง
ใช่ค่ะ
ซี วี ตอนจำวันแรกของเราได้ไหม ซี วี ที่ส่งให้ครูฟัง
จำได้
เป็นไง
ก็ โดนแก้เยอะมากค่ะ อย่างแรกเลยคือรูปค่ะก็ต้องไปถ่ายรูปใหม่ให้ดู profession- แบบ professional กว่าเดิมอือหือ
มันคนละแบบกับกับ
แล้วก็
airline เลยไหมการถ่ายรูปคนละคนละแนวไหม
คือ left and right อะค่ะคือถึงบอกว่าถ้าไม่มาเรียนเนี่ย ก็จะไม่รู้เลย <laughs> เหมือนเหมือนมาเอ่ออยู่คนละโลกเหมือนเหมือนเราแบบถามตัวเองว่าเอ๊ะสรุปเราเคยเป็นแอร์ป่ะเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะมา <laughs> เหมือนเราต้องโดนคัดกรองใหม่แบบตั้งแต่ถ่ายรูปตั้งแต่เอ่อข้อมูลที่เขียนนะคะ
อืม อืมอืม
แบบว่าอืม
อืม
คือครูยิ้มก็ก็กรองให้ก็เลือกให้อย่างรูปเนี้ยเราก็ไปถ่ายมาแล้วก็ส่งให้ครูยิ้มเลือกให้
detail ให้
detail ละเอียดมากซึ่งดีมากค่ะชอบมากๆค่ะ
ตอนนี้ชอบตอนนี้ชอบ happy กับชีวิตตัวเองเลยยัง
happy ก็ไม่งั้น
ไม่โดนเรียกหรอกใช่ไหมอ่าโอเค
โดนเรียกเหรอ Asian ด้วยแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ private jet แล้วจะบอกว่า private jet ที่แพทส่งไปส่วนมากก็คืออย่างอย่างที่เราสัมภาษณ์นี่เขา นี่ require มาเลยว่าต้องมีประสบการณ์ private jet
แต่เราก็โดนอะแต่เราก็โดน
อะไรเงี้ย ซึ่งก็โดนเรียกอืม
เชื่อไหมมีนักเรียนครูอ่ะไม่มีประสบการณ์ private jet ด้วยนะ ไม่มีประสบการณ์ commercial airline ด้วย เป็นแบบเลขาเป็นอะไรที่ไม่เคยมีประสบการณ์บิน commercial airline ด้วยโดนเรียกบริษัทเนี้ย
จริงเหรอว้าว
จริงไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ อันนี้เรื่องจริง
เหรอ
แต่ ซีวี เขา ซี วี เขาเลิศอะ ซี วี เขาเด่น ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า
อ่ะฮะ
ซี วี อ่ะเขาเขาเด่นเขาเขาเขาโดดเด่น ก็เลยว่ามันมันอยู่ที่ ซี วี อย่างที่บอกแหละ บางคนคือถึงบอกไงสิ่งที่ครูพูดมัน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 เป็นเรื่องจริงอ่ะคือ
อืม
เออบางคนมีความสามารถเก่งโดดเด่น แต่ว่าไม่ลงทุน ซี วี อ่ะบอกเลยว่าลงทุนเถอะมันคือประตูด่านแรก
อืม
มันคือประตูด่านแรกเลย
อืม รูปก็คือแบบสำคัญมากๆแบบว่ามันเป็นเหมือน first impression เลยแบบ
มันสำคัญทุกด่านเลยถูกไหมด่านแรกคือด่าน
เออ
ซี วี ที่ครูบอกแล้ว ซี วี ประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยรูปเนื้อหาการจัดวางองค์ประกอบรวม template การทุกอย่าง detail เนื้อหาการ present ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ใช่
อืมเหรอ ก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักคุณแพทเนาะหมายถึงในฐานะนักเรียนแล้วก็ในฐานะพี่สาวด้วยเอาจริงๆครูก็หวังดี
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าครูไม่ทิ้ง แล้วก็ท่านอนาคตต้องการให้ครูช่วยเหลืออะไรบอกเลย แล้วมีปัญหาอะไรอยากจะแบบปรึกษาครูยินดี จริงๆเนาะ
ครูยิ้มน่ารักมากค่ะ
เออคุณแพทก็น่ารักด้วยเอาจริงๆคุณแพทก็เป็นนักเรียนที่น่ารักคนหนึ่งจริงครูก็ happy นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เอ่อที่ใหม่เนี่ยสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ทักทายบอกครูมาด้วยว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวมีงานอะไรอย่างเงี้ยส่งให้ตลอดเลยตอนนี้เราเริ่มแบบแข็งแรงแล้วเราเริ่มโอเคแล้วเพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วสำหรับ
ใช่
private jet เพราะฉะนั้นลุยเต็มที่นะครูก็จะไม่ทิ้ง
อืม ค่ะ
สัญญาเออเนาะ